แม่ดูช่องนี้ไหม
พี่น้องกัน
จะดูพี่ฟู่แล้วสิ อันนี้นะ
จ้า
พี่โอ๊ตคะ ขอเงิน300สิคะ เจนอยากซื้อรองเท้าใหม่
ได้สิ
รองเท้าก็ยังไม่เสีย ใส่ได้ก็ใส่ไปก่อนสิ จะซื้อใหม่ให้มันสิ้นเปลืองทำไม
แต่แม่คะ รองเท้าคู่นี้ หนูใส่ตั้งแต่หนูยังไม่แต่งงานเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้เลยนะคะ นี่มันก็3 ปีแล้วนะคะแม่
อยู่ที่นี่กินฟรีอยู่ฟรี เงินทุกบาททุกสตังค์ก็ใช้ของผัว หาเงินไม่เป็น ก็หัดใช้เงินให้มันประหยัดประหยัดหน่อยได้ไหม ไม่สงสารผัวเธอบ้างหรือไง
แม่ครับพอได้แล้ว
ทำไม ว่านิดว่าหน่อย ไม่ได้เลยนะเมียแกเนี่ย แตะต้องไม่ได้เลยงั้น
ไม่เป็นไรค่ะพี่โอ๊ต เจนไม่ซื้อแล้วก็ได้ค่ะ
เจนจ๋า ซักผ้าอยู่เหรอ พี่ฝากซักด้วยดิ
ได้ค่ะ เสื้อเชิ้ต30กางเกง20ส่วนเสื้อสูทต้องซักมือ50 บาทแล้วกันค่ะ รวมทั้งหมดก็100พอดี ขอเป็นเงินสดนะคะ
อะไรอะ ซักเสื้อแค่นี้100เลยเหรอ
ถ้าพี่โอ๊ตไม่จ่าย ก็ไปซักเองเลยค่ะ
อ่าจ่ายให้ก็ได้ แพงไปเปล่า เออเจน พี่ฝากซักรองเท้าสองคู่ดิ
รองเท้าเหรอคะ คิดเงินเพิ่มนะคะ
คิดเงินเพิ่มอีกแล้ว เท่าไหร่
รองเท้าต้องซักมือคู่ละ50 บาท สองคู่ก็100พอดีค่ะ
แพงไปนะ อ่ะ
นี่ตาโอ๊ต เมียแกนี่มันยังไงกันเนี่ย ซักผ้าให้ผัวแค่เนี้ยต้องคิดเงินด้วยเหรอ
นั่นน่ะสิครับแม่ ผมว่านะแม่ ต่อจากนี้ไปอ่ะ ผมคงต้องจ่ายเยอะแน่ๆเลย
ฮะ จ่ายเยอะเหรอ
ใช่ครับแม่ น่ากินจังเลย
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณแม่ หนูขอคิดค่าอาหารก่อนนะคะ ต้มข่าไก่80ผัดผักกาดดอง60แกงหน่อไม้80กะเพราไก่80บวกค่าข้าวอีก คนละ20เป็น340หาร3ตกคนละ113 บาทนะคะคุณแม่ ส่วนน้ำเนี่ย หนูให้ดื่มฟรีค่ะ เดี๋ยวพี่โอ๊ตจ่ายทีเดียวเลยนะคะ
จ้ะ
นี่ อะไรกันเนี่ย แพงกว่าไปนั่งกินที่ร้านอาหารอีกนะเนี่ย
ถ้าคุณแม่คิดว่าแพงไป คุณแม่ไปกินที่ร้านอาหารได้เลยนะคะ อีกอย่าง กินเสร็จ ล้างถ้วย ล้างชามของตัวเองด้วยนะคะ ถ้าให้หนูล้างให้ เดี๋ยวหนูคิดค่าแรงเพิ่มนะคะ
ไม่กงไม่กินมันแล้ว อะไรอ่ะ กินข้าวก็คิดเงินซักผ้าก็คิดเงิน โอ้ย จ่ายเยอะอุ้ย
เจน เจนได้เอาของที่พี่สั่งมาด้วยไหม เห็นคนส่งของเขาบอกว่าฝากไว้ที่ป้อมยามหน้าหมู่บ้าน
ไม่ได้เอามาค่ะ เพราะพี่โอ๊ตไม่ได้จ่ายค่าแรงให้เจน เจนเลยไม่ได้เอามาให้ค่ะ
ค่าแรงเจนเท่าไหร่
กล่องละ20
นี่ ไหนไหนเธอก็ไปเอาของของตัวเองถึงป้อมยามแล้วอะ จะเอาของผัวตัวเองมาด้วยอะมันจะเป็นไรไป
แม่คะ ถ้าแม่ทำงานแล้ว นายจ้างไม่จ่ายค่าแรงให้แม่ แม่ยังจะทำงานกับนายจ้างคนนี้อยู่ไหมคะ
ได้ ฉันจะไปเอาให้ลูกชายฉันเอง ตราบใดที่ฉันยังมีแรง ฉันจะทำเอง แล้วไม่คิดค่าแรงด้วย
แม่คะ งั้นเอางี้แล้วกันนะคะ ต่อไปนี้ แม่ไปจ่ายตลาด ทำกับข้าว ซักผ้า และทำความสะอาดบ้าน และอย่าลืมไปรับไปส่งหลานด้วยนะคะ ส่วนหนู จะไปทำงานที่บริษัท หาเงินใช้เองค่ะ
นี่เธอพูดอะไรออกมา เธอรู้ตัวไหม เธอเป็นสะใภ้บ้านนี้ งานบ้านงานเรือนเนี่ยเป็นหน้าที่ของเธอ ถ้าเธอไม่ทำแล้วใครจะทำ
หนูทำก็ได้ค่ะแม่ แต่แม่ต้องจ่ายค่าแรงให้หนูนะคะ
เธอนี่มัน
แม่ครับ แม่เป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอครับ ว่าเจนเขากินฟรีอยู่ฟรี งานการไม่ทำเงินที่ใช้ก็เป็นเงินของผม แล้วตอนนี้เจนเขาจะออกไปทำงานข้างนอก จะได้ใช้เงินของตัวเอง มันก็เป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่เหรอครับแม่
แล้วต่อไปอ่ะใครจะทำงานบ้านงานเรือนนี้ล่ะ จะให้แม่มาทำงั้นเหรอ แม่ก็แก่จะลงโลงอยู่แล้วนะ
ผมก็ไม่ได้อยากให้แม่ทำนะครับ แม่ครับ ผมจะบอกอะไรให้นะ เมียผมแต่งเข้าบ้านมา เขาก็ทำเพื่อพวกเรา ทำเพื่อบ้านของเรา จนไม่มีเวลาดูแลตัวเอง แต่พอเจนเขามาบอกว่าขอเงิน300ไปซื้อรองเท้า แม่กลับบอกว่าสิ้นเปลือง แม่ลองคิดดูนะครับ ถ้าเราต้องจ้างแม่บ้านมาทำงานบ้าน แต่ละเดือนเราต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ แต่เจนเขาทำงาน365วัน ไม่มีวันหยุด เป็นทั้งแม่บ้าน เป็นทั้งแม่ครัว เป็นทั้งแม่ของลูก แต่แม่กลับบอกว่า เจนไม่ทำงานทำการ วันๆขอแต่เงินผมใช้ แม่คิดว่าสิ่งที่เจนเขาทำ ที่เขาทุ่มเทให้กับเรา ยังไม่ดีพอหรอครับแม่ ยังไม่พอนะแม่ เพื่อสืบสกุล เจนเขาก็ยังคลอดลูกให้ผมทั้งสองคน พอมาคิดคิดดูแล้วเนี่ย เงินที่ต้องจ่ายให้เจน หาทั้งชาติ เราก็คงทดแทนไม่ได้ แม่ครับ เราอยู่ร่วมชายคาเดียวกัน ก็ต้องแบ่งเบาหน้าที่กัน หน้าที่ของเจนก็สำคัญนะครับ ถ้าเจนเขาดูแลบ้านได้ไม่ดีพอ แล้วผมจะออกไปทำงานหาเงินข้างนอกได้อย่างสบายใจได้ไงล่ะครับ แล้วถ้าตอนนี้เจนเขาต้องออกไปทำงานข้างนอกจริง เงินเดือนเขาก็ไม่ได้น้อยไปกว่าผมหรอกนะครับแม่ ที่ผมกับเจนต้องใช้วิธีนี้ เพราะผมแค่อยากให้แม่เห็นภาพ ผมรักแม่นะครับ แล้วเจนเขาก็รักแม่ไม่ได้น้อยไปกว่าผมเลย ผมแค่อยากให้แม่เข้าใจเจนบ้าง อยากให้บ้านเราอยู่กันด้วยความรัก ความอบอุ่น
แม่เข้าใจแล้วล่ะลูก เจนนี่ แม่ขอโทษนะ ที่เข้าใจลูกผิดไปอ่ะ
ค่ะแม่ หนูก็ต้องขอโทษแม่ด้วยนะคะ ที่ต้องทำแบบนี้ ทั้งหมดเป็นแผนของพี่โอ๊ตค่ะแม่ หนูรักแม่นะคะ
แม่ก็รักหนูจ้ะ